ผมชื่อเด็กชายจารุพงษ์ศรีอินทร์มาจากโรงเรียนบ้านหนองแลใน อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ ผู้อำนวยการโรงเรียน ดรทิพเนศศรีนา ครูผู้ฝึกสอน นางสาวเจนจิราคำศรี วันนี้จะมาร้องเพลงไทยเดิม เพลง ตวงพระธาตุสองชั้น ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ เราช่วยกันซื้อผ้า เออ เออ มาทำธง เอย เรียกไตรรงค์ สวยงามเออ ด้วยสาม สีเอ น้ำเงินใหญ่ อยู่ใน เออ เออ สดใส ดีเอย สองข้างมีขาวผ่าน เออ สะอาดเออ ตา สองแถบแดงแบ่งวาง เออ เออ ข้างขวา ซ้ายเอ ยสามสี หมายกษัตริย์ชาติเอ ย สาดเอ สนา ทำเสร็จชานขึ้นเสา เออ เออ แล้วเราพา การหันหน้ายืนตรงเออ ให้ธง ไทย